สายัณห์ นิรันดร มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าสมศักดิ์ผู้มาก เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่ง ดังมากๆในช่วงปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นนักร้องเงาเสียงสายัณห์สัญญา เสียงของพี่เป้าอย่างไรก็อย่างนั้นเลยนะครับ พื้นเพเป็นคนอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ พ่อแม่มีอาชีพทำไร่ทำนา เป็นเด็กบ้านนอกแท้ๆ ความรู้เพียงป สี่ นะครับ แต่ท่านมีความเป็นอัจฉริยะร้องเพลงเพราะมากๆ เพลงที่ดังมากๆอย่างสุโขทัยระทม รองเท้าหน้าห้อง อกหักที่คาเฟ่ รักแท้แค่พี่ชัย และอีกหลายต่อหลายเพลง ชีวิตของท่านน่าสนใจมากๆ ให้ข้อคิดที่ดีเยอะมากๆเลยนะครับ ชีวิตของสายัณมีพี่ชายหนึ่งคน พอจบป สี่ ก็ไม่ได้เรียนต่อ เนื่องจากฐานะทางบ้านยากจน ออกมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาได้ สองถึงสาม ปี ก็ด้วยความที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก จึงมีความคิดว่า หากอยู่บ้านทำไร่ทำนา ชีวิตก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้น จึงตัดสินใจเข้ากรุงเทพกับเพื่อน ขณะนั้นอายุ สิบห้า ปี ตั้งใจจะมาเป็นนักร้อง เนื่องจากสมัยเด็กเคยเข้าร่วมประกวดร้องเพลงและได้ชนะเลิศที่หนึ่ง เพลงที่เคยนำไปประกวดชื่อเพลงสุดท้ายของสายัณห์สัญญา มาอยู่ที่กรุงเทพก็เริ่มจากงานก่อสร้าง ทำงานร้านอาหาร ในช่วงที่อยู่ร้านอาหารพอมีโอกาสก็ขึ้นร้องเพลงให้แขกที่มาฟัง เจ้าของร้านเขาก็ว่าให้ว่าเด็กเสิร์ฟห้ามขึ้นร้องเพลง จากนั้นก็ย้ายร้านอาหารไปหลายต่อหลายแห่ง ต่อมาได้ไปอยู่กับวงดนตรี เอกพจน์วงหน้า ทำงานทุกอย่างของวง พอหน้าร้องขาดเราก็มีโอกาสได้ร้องเพลงกับเขาบ้าง เพลงที่ร้องก็คือเพลงของพี่เป้าสายัณห์สัญญา พอวงของเอกพจน์ยุบลง ก็กลับไปทำงานร้านอาหารต่อ ผมโชคดีครับ ได้อาจารย์ดีแต่งเพลงให้ร้อง โดยอาจารย์ได้นำเพลงเก่ามาร้องใหม่ ในเพลงสุโขทัยระทม ครับสำหรับเพลงสุโขทัยระทมนั้น ในอดีตเพชรโพธารามเคยขับร้องและก็โด่งดังมากๆในยุคนั้น เพลงแรกอัดเสียงก็ดังเลย ช่วงนั้นก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจากอัดเพลงเสร็จก็กลับไปบ้านช่วยพ่อแม่ทำนาทำไร่ ตอนนั้นคิดว่าเพลงคงจะไม่ดัง ต่อมาพอเพลงดังอาจารย์ก็ติดต่อให้กลับไปที่กรุงเทพ เพื่อจะได้ร้องเพลง การร้องเพลงในช่วงแรกได้วันละ เจ็ดสิบ บาท ออกงานได้ครั้งละ สี่ถึงห้าพัน บาท เริ่มดัง ชีวิตของเราก็เริ่มเปลี่ยน จากคนธรรมดาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ได้เข้ากับบริษัทอัดเพลง เริ่มมีงานแสดงร้องเพลงมากขึ้น ช่วงที่ดังสุดๆก็คือช่วงที่เพลงรองเท้าหน้าห้องดัง เพลงนี้ในห้างทวีชัย ค่ายท็อปรายเขียนมาให้อาจารย์สลาคุณวุฒิแต่งให้ร้อง ช่วงนี้มีงานเยอะมาก วันหนึ่ง จะมีงานประมาณ สามถึงสี่ งาน ต้องร้องเพลงต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก ดังมากๆอยู่สามปีเต็มๆ พอมีรายได้ดี ก็สร้างบ้านใหม่ให้กับพ่อ และสร้างบ้านของตัวเอง มีที่ดินของตัวเอง มีรถ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แทบจะทุกอย่าง ในช่วงที่กำลังดัง และทำวงดนตรีนี่เอง ก็ได้เจอกับแฟนคนแรก และเราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนานสิบปี ด้วยความที่เป็นนักร้องนักแสดงก็ต้องออกงานร้องเพลงตามที่ต่างๆ แทบจะทุกวันคืน ไม่มีเวลาให้กับภรรยาและลูก จะได้กลับบ้านเดือนละครั้ง จึงทำให้ความรักระหว่างเราสองคนมีปัญหา และในที่สุดเราก็เลิกกัน ตอนที่เลิกกับภรรยา ผมยกทุกอย่างให้กับเขา เรามีลูกด้วยกันหนึ่งคน ก็ยกให้เขาไป เงินทองที่หามาได้ ด้วยความที่เรารักภรรยามาก และไว้ใจเขา ก็ให้ภรรยาเก็บ ทรัพย์สินที่มีทำเป็นชื่อของภรรยา ในขณะที่เลิก ถ้าจะแบ่งก็ต้องฟ้องร้องถึงตำรวจ ถึงศาล ผมเองไม่อยากมีปัญหา ก็เลยยกทุกอย่างให้ภรรยา หลังจากเลิกกับภรรยาแล้ว ผมมีความรู้สึกเสียใจมากๆ ทำใจไม่ได้ คิดถึงโลก เป็นห่วงโลก ก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้าน เพื่อทำใจและเพื่ออะไรอะไรจะได้ดีขึ้น ในช่วงนี้ผมดื่มทุกวัน กินทุกอย่างที่ทำให้เมา โทรศัพท์ก็ทิ้ง งานร้องเพลงก็ไม่เอา ไม่ติดต่อกับใครทั้งสิ้น ผมเสียใจมาก อาศัยแต่น้ำนี่แหละครับ ที่ช่วยให้ผมอยู่ต่อไปได้ ใช้ชีวิตเมาทุกวันอย่างนี้เป็นเวลา สามถึงสี่ ปี จนร่างกายไม่ไหวแล้ว รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน มันทรมานทั้งใจและกายมาก ช่วงนี้ร่างกายแย่มากๆเลยล่ะครับ ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งก็เหนื่อย ในที่สุดก็คิดได้ว่า หากยังเป็นแบบนี้ต้องตายแน่ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ต่อ สิ่งที่สูญเสียไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงภรรยาโลก ทรัพย์สินเงินทอง เราก็หาใหม่ได้ ทำไมต้องทำแบบนี้กับชีวิตของตัวเอง ท่านผู้ชม แต่แล้วอาจจะสายเกินไปไหม จากการดื่มติดต่อกันนานถึง สามถึงสี่ ปี จะมีผลกระทบต่อร่างกายและเสียงในอนาคตได้ เมื่อคิดได้ก็หยุดดื่ม หันมาดูแลสุขภาพของตัวเอง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการกลับไปที่กรุงเทพ หาบ้านเช่าเพื่อหางานทำ หาเพื่อน เพื่อนก็แนะนำให้ทำอาชีพวินมอเตอร์ไซค์ ทำอาชีพนี้อยู่ปีกว่า ต่อมาก็เริ่มติดต่อเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ ผู้ใหญ่ที่เคยดูแลให้กันสนับสนุนเรา เขาก็หางานร้องเพลงให้ เริ่มมีงานร้องเพลง ทั้งงานบุญ งานเล็กงานน้อย เราก็ไป บางงานเขาไม่ให้เงิน ผมก็ช่วยเขาทำ เพราะเราเองก็ทำได้ไม่เต็มที่ ก็พอมีรายได้อยู่บ้าง แต่ก็ไม่มาก จึงเปิดเพิงเล็กๆขายก๋วยเตี๋ยว ในกรุงเทพเลี้ยงครอบครัว ไม่นานก็ได้ป่วยหนัก ต้องกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านเกิด ถือว่าเป็นช่วงที่ลำบากที่สุดและตกต่ำที่สุดของชีวิตผม พอร่างกายเริ่มดีขึ้น ก็ทำไร่มันสำปะหลังเลี้ยงชีพ ต่อมาก็ได้ทำร้านขายส้มตำอาหารตามสั่ง โชคดีครับ มีผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ที่ดิน ทำร้านโดยที่ไม่ต้องเช่า วันไหนว่างๆ ไม่มีงานร้องเพลงหรือไม่ติดธุระ ก็จะมาตำส้มตำให้กับลูกค้าทาน ชื่อร้านครัวอีสาน อยู่ริมถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง ระหว่างอำเภอจตุรัส ตำบลหนองบัวโคก จังหวัดชัยภูมิ พูดถึงความรู้สึกของสายัณห์ นิรันดร จากชีวิตที่ดังสุดๆ มีแทบจะทุกอย่าง แต่กลับมาตกต่ำสุดๆ แม้แต่เงินก็ไม่มีจะใช้จะกิน ต้องไปเซ็นของจากร้านค้าที่อยู่ใกล้ สุขภาพทั้งใจและกายแย่สุดๆ แทบจะเอาชีวิตไม่รอด บอกเลยว่าเกือบเสียผู้เสียคนไปแล้ว ท่านผู้ชม สายัณห์ นิรันดรได้พูดถึงความรู้สึกต่อชีวิตที่ผ่านมาอย่างลึกซึ้งว่า ช่วงชีวิตที่รุ่งโรจน์สูงสุดนั้น เสมือนหลับแล้วฝัน พอตื่นมาความฝันนั้นก็หายไป ในส่วนของชีวิตที่ต่ำสุดนั้น ผมเคยลำบากมาตั้งแต่เด็ก ก็รู้สึกเป็นธรรมดา การใช้ชีวิตเป็นอยู่อย่างปัจจุบันอยู่ที่บ้านเกิด ทำไร่ทำนา ก็ดีเหมือนกันครับ ได้อยู่กับญาติพี่น้อง ในใจเรารู้สึกอบอุ่นมากๆ สบายใจ ที่สำคัญขอให้สุขภาพจิตใจและร่างกายดีก็พอแล้ว ถึงแม้จะไม่รวยก็ไม่เป็นไร สายัณห์ นิรันดรยังกล่าวว่า หากมีบุญวาสนาจะจับไมค์เดินสาย มอบความสุขทางด้านเสียงเพลงให้กับแฟนเพลงเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม จากบุคลิกของท่าน ท่านเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ ในความรู้สึกของผม ครับก็หวังว่าคงจะให้ข้อคิดประสบการณ์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ